วันนี้เราจะมาบอกเบอร์โทรเป็นภาษาฝรั่งเศสกัน
ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
ถ้าเห็นเบอร์นี้เราคนไทยจะอ่านว่าอะไร ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ถูกไหม แต่คนฝรั่งเศสเนี่ยไปไกลกว่านั้น เบอร์โทรศัพท์ในฝรั่งเศสเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด สิบ หลักแบบนี้ แล้วเวลาคนฝรั่งเศสบอกเบอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้อ่านเลขเป็นตัวๆแบบนี้ แต่จะอ่านเป็นคู่ เช่นอย่างเบอร์ที่เราเพิ่งเห็นกันไป คนฝรั่งเศสจะอ่านว่า ศูนย์ ห้า หกสิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสี่ สิบสอง หรือ zéro cinq soixante et un vingt-deux trente-quatre douze ดังนั้นเนี่ยในการขอใจแลกเบอร์โทรเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแม่นในเรื่องของเลขหลัก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนาะ และหลักที่ยากเนี่ยมันก็คือหลัก เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อย อย่างเช่นเลข เจ็ดสิบ เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสมันคือ soixante-dix soixante-dix หรือว่า หกสิบ บวก สิบ เป็น เจ็ดสิบ หรือเลข แปดสิบ เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสมันคือ quatre-vingts quatre-vingts หรือ สี่คูณยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราแนะนำให้ทุกคนฝึกใช้เลขหลัก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย บ่อยๆ เนาะ จะได้จำได้แม่นๆว่ามันเรียกว่าอะไร ซึ่งตัวเลขหลัก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยเราเคยทำคลิปทิ้งไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีคลิปแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ฝึกกันด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องเบอร์โทรศัพท์กันต่อ เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่ามันอาจเป็นคู่ก็จริง แต่สังเกตเห็นอะไรไหมว่าคู่ไหนที่เลขศูนย์นำหน้าเนี่ยมันจะอ่านทีละตัวเป็น zéro cinq มาดูตัวอย่างเพิ่มกันดีกว่า อย่างเบอร์นี้เนี่ยมันมี ศูนย์สี่ อยู่ตรงกลางเนาะ จะอ่านได้ว่าอะไร zéro un cinquante-cinq zéro quatre soixante soixante ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอ่านเลขเบอร์โทรศัพท์ ถ้าคู่ไหนที่มีเลขศูนย์นำหน้า มันจะอ่านเป็นทีละตัวแบบนี้แทน ซึ่งจริงๆเลขคู่แรกในเบอร์โทรศัพท์มันก็ไม่ได้ไร้ความหมายซะทีเดียว เลขคู่แรกในเบอร์โทรศัพท์ฝรั่งเศสมันจะถูกแบ่งเป็นภูมิภาค มาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้าง ศูนย์หนึ่ง zéro un เป็นเขต Île-de-France หรือว่าเขตที่มีเมืองปารีส ศูนย์สอง zéro deux เป็นเขต Nord-Ouest หรือว่าตะวันตกเฉียงเหนือ ฝั่งที่มีเมืองนอร์มังดี ศูนย์สาม zéro trois เป็นเขต Nord-Est หรือตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งที่มีเมืองสตาร์บุก ศูนย์สี่ zéro quatre เป็นเขต Sud-Est หรือตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งเมืองลียง และ ศูนย์ห้า zéro cinq เป็นเขต Sud-Ouest หรือตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งที่เป็นเมืองตูลูส ซึ่งนอกจากเลขพวกนี้จะบอกว่าเบอร์นั้นโทรมาจากไหนแล้วเนี่ย ยังบอกอีกว่ามันเป็นเบอร์โทรศัพท์บ้านเนาะไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยในฝรั่งเศสมันจะขึ้นต้นด้วย ศูนย์หก หรือว่า ศูนย์เจ็ด และก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าเลขหลัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยมันมีวิธีการอ่านที่ชวนงงสุดๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการอ่านที่ทำให้งงน้อยลงละกันเนาะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันจากเสียงของเจ้าของภาษาจะได้ไปถึงบางอ้อพร้อมกันเนาะ เรามาดูความแตกต่างของสองเบอร์นี้กัน เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของภาษาอ่าน แล้วมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไง เริ่มที่เบอร์นี้
Zéro deux quarante soixante-neuf soixante-douze cinquante-deux.
และเบอร์นี้
Zéro deux quarante soixante-neuf soixante douze.
จะเห็นว่ามันมีการเหยียบเบรก
Zéro deux quarante soixante-neuf soixante-douze cinquante-deux. Zéro deux quarante soixante-neuf soixante douze. Soixante-douze soixante douze. Soixante-douze soixante douze.
คือ เจ็ดสิบสอง ในภาษาฝรั่งเศสมันคือ soixante-douze หรือว่า หกสิบ บวก สิบสอง ถูกไหม ส่วนเบอร์ข้างล่างเนี่ยมันมีเลข หกสิบ กับ สิบสอง ซึ่งเขาอ่านเป็น
Soixante douze. Soixante douze.
เจ็ดสิบสอง
Soixante-douze. Soixante-douze.
เลข หกสิบ กับ สิบสอง
Soixante douze. Soixante douze.
ซึ่งเขาอ่านเป็น soixante douze มาฟังกันอีกเบอร์ เริ่มที่เบอร์นี้
Zéro cinq cinquante-six quatre-vingt-dix dix-neuf treize.
และเบอร์นี้
Zéro cinq cinquante-six quatre-vingts dix treize.
ฟังกันอีกรอบเทียบกัน
Zéro cinq cinquante-six quatre-vingt-dix dix-neuf treize. Zéro cinq cinquante-six quatre-vingts dix treize. Zéro cinq cinquante-six quatre-vingt-dix dix-neuf treize. Zéro cinq cinquante-six quatre-vingts dix treize.
จะเห็นว่าตรงหลัก เก้าสิบ ที่ในภาษาฝรั่งเศสมันคือ quatre-vingt-dix หรือว่า แปดสิบ บวก สิบ เนี่ย เขาจะอ่านรวบไปเลยเร็วๆ แต่ถ้าเลขมันแยกกันเหมือนข้างล่างเนี่ย มันจะมีการเหยียบเบรกเป็น quatre-vingt-dix ถ้า เก้าสิบ มันจะเป็น quatre-vingt-dix แต่ถ้ามันเป็น แปดสิบ กับ สิบ จะเป็น quatre-vingt-dix ฟังกันอีกรอบ
Quatre-vingt-dix, quatre-vingts, dix, quatre-vingt-dix, quatre-vingts, dix, quatre-vingt-dix.
quatre-vingt-dix แต่ถ้าถามว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยงงไหมเวลาบอกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคำตอบก็คืองงไม่เหลือทุกคน บางทีเนี่ยถ้าเขาแบบงงเขาก็อาจจะถามเราว่าแบบประมาณว่า est-ce que vous pouvez répéter est-ce que vous pouvez répéter แบบช่วยอ่านเบอร์อีกรอบนึงได้ไหมเราก็อ่านไปให้เขาอีกรอบนึงแบบช้าๆเนาะแล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ทำตัวเลขให้มันอ่านง่ายๆว่าจะทำให้มันงงจะทำให้มันพิลึกพิสดารไปทำไม คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่พูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศฝรั่งเศสเนาะมันยังมีหลายประเทศมันยังมีสวิตมันยังมีเบลเยียมมันยังมีหลายประเทศซึ่งในประเทศ เหล่านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการสร้างคำใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้ไอ้พวกตัวเลขเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นเนาะซึ่งไอ้ตัวเลขที่มันแบบแปลกประหลาดที่เรากำลังจะต้องมาเรียนกันอยู่เนี่ยมันเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบ standard หรือว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสที่เขาถือว่าเป็นมาตรฐานสากล อย่างเช่นเลข เจ็ดสิบ ในภาษาฝรั่งเศสสากลเรียก soixante-dix หรือว่า หกสิบบวกสิบ แต่ในหลายประเทศที่พูดฝรั่งเศสเหมือนกัน เช่นเบลเยียม สวิส เขาเรียกเลขพวกนี้ว่า septante septante ซึ่งการนับหลักต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับหลักอื่นที่มีคำเรียกเป็นของตัวเองเลย แบบ เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะเป็น septanté un septanté un เจ็ดสิบสอง septante-deux septante-deux เจ็ดสิบสาม septante-trois septante-trois หรืออย่างเลข แปดสิบ ที่ในภาษาฝรั่งเศสสากลเรียกว่า quatre-vingts quatre-vingts ในเบลเยียมหรือสวิสเรียกมันว่า huitante huitante หรือ octante octante ส่วนเลข เก้าสิบ ที่ในภาษาฝรั่งเศสสากลเรียกว่า quatre-vingt-dix หรือ สี่คูณยี่สิบบวกสิบ ในเบลเยียมหรือสวิสเรียกว่า nonante nonante ซึ่งคำเรียก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แบบนี้ จริงๆแล้วยังสามารถเจอได้ในบางเขตในประเทศฝรั่งเศสด้วยแต่อาจจะแบบไม่ได้บ่อยเท่าไอเวอร์ชันนับเลขประหลาด ทีนี้มาถึงวิธีการเขียน ปกติแล้วเราสามารถเจอคนฝรั่งเศสเขียนเบอร์ได้สามแบบหลักๆ แบบแรกที่นิยมเลยคือเขียนเว้นเป็นคู่ เช่น แบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้อ่านง่าย หรืออีกแบบหนึ่งคือยังเขียนเว้นเป็นคู่เหมือนเดิม แต่ใส่จุดแทนการเคาะเว้นหนึ่งช่องไฟ เช่นแบบนี้ หรือแบบสุดท้ายคือเขียนติดกันไปเลย แบบนี้ ซึ่งเราไม่แนะนำเพราะว่ามันอ่านยาก ส่วนใหญ่เราจะเขียนแบบแรกไม่ก็แบบที่สอง ทีนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมา หรือว่าจะเปิด Word ขึ้นมาก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านเบอร์โทรศัพท์ให้ทุกคนฟังสองรอบ แล้วทุกคนเนี่ยลองเขียนลงกระดาษหรือว่าพิมพ์ลงใน Word ดูก็ได้เนาะ แล้วมาเช็คกันว่าได้เลขเดียวกันไหม ถ้าใครยังไม่พร้อมเนี่ยก็กด pause วิดีโอก่อนได้นะคะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลย zéro cinq soixante-sept soixante-treize quatre-vingt-quatre quatre-vingt-quatre zéro cinq soixante-sept soixante-treize quatre-vingt-quatre quatre-vingt-quatre.
Zéro cinq soixante-sept soixante-treize quatre-vingt-quatre quatre-vingt-quatre. Zéro deux quarante-trois quarante-sept trente-neuf quatre-vingt-quatorze. Zéro deux quarante-trois quarante-sept trente-neuf quatre-vingt-quatorze. Zéro deux quarante-trois quarante-sept trente-neuf quatre-vingt-quatorze. Zéro trois vingt treize quarante zéro zéro. Zéro trois vingt treize quarante zéro zéro. Zéro trois vingt treize quarante zéro zéro. Zéro quatre soixante-douze soixante-six soixante-cinq soixante-six. Zéro quatre soixante-douze soixante-six soixante-cinq soixante-six. Zéro quatre soixante-douze soixante-six soixante-cinq soixante-six. Zéro un soixante-dix trente-six trente-neuf cinquante. Zéro un soixante-dix trente-six trente-neuf cinquante. Zéro un soixante-dix trente-six trente-neuf cinquante. วันนี้ทุกคนสุดยอดมากเลยค่ะ คือเบอร์โทรศัพท์ที่เรามาให้ทุกคนได้เรียนกันในวันนี้เนี่ย เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพวกแบบสถานที่สาธารณะเนาะ อย่างเช่นเทศบาลหรือพิพิธภัณฑ์ ถ้าใครโทรไปเนี่ยก็จะโทรไปติดที่นั่นนั่นแหละ เราเข้าใจว่าตัวเลขในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันยากเนาะ และเราก็ไม่ได้มีทางลัดอะไรนอกจากที่จะบอกให้ทุกคนเนี่ยพยายามฝึกใช้ฝึกเจอมันบ่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันก็จะชินแล้วก็จะใช้ได้เองไปแบบอัตโนมัติเนาะ ก่อนจากกันเนี่ยเรามีเกมเล็กๆมาให้ทุกคนเล่นเนาะ มีใครรู้บ้างว่ารหัสโทรศัพท์ระหว่างประเทศของฝรั่งเศสเนี่ยคือเลขอะไร ถ้าใครรู้เนี่ยสามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า À la prochaine!
Téléphone-moi, rappelle-moi et dis-moi que tu m'aimes, que tu m'aimes, que tu m'aimes.